Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. We in the air tonight.
สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีพิจิก <coughs> เรื่องที่คุณเองจะต้องระวังในช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานใน อดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับ <coughs> พิจิกนะฮะเรื่องที่ต้องระวังในช่วงนี้ พิจิกในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะตึงตัวพอสมควรนะฮะจากหลายๆคลิปที่ผมเช็คพลังงานคุณในช่วงนี้นะ อ่ะ อันนี้เราเดินสถานการณ์มาถึงสิ่งที่คุณเองจะต้องระวังในช่วงนี้ครับ ดูซิว่า มีอะไรที่อ่ะจะเพิ่มเติมเข้าไปใน เข้าไปในจานของ ชาวราศีพิจิกดู <laughs> นะฮะผมคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็ on hand อยู่แล้วมีหลายๆอย่างที่ยังคาอยู่นะแต่ว่ามาเราก็มาดูว่าจะต้อง ระวังเรื่องใด นะฮะอืม อ่ะผมเห็นแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เก่าของคุณเนี่ยต้องมีแล้วนะฮะ การลังเลใจไม่พูดคุยนะฮะชาวราศีพิจิกโอ้ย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 ผมรู้สึกว่าน่าจะมีการทะเลาะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็หนีเลย หลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือว่าสิ่งที่คุณควรระวังก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะเพราะทะเลาะเบาะแว้งแล้วอาจจะทำให้ตัวคุณเองโดดเดี่ยวอืมเป็นลักษณะที่ ทิ้งบอมแล้วก็แล้วก็คือหายไปสูญสลายไปนั่นคือสิ่งที่คุณต้องระวัง เรื่องปากเสียงนะครับกับใครเนี่ยกับใคร เอ่อศัตรูโอ้โหโอเคทิ้งบอมกับศัตรู บางคนก็คิดว่าอ้าวถ้าเราสู้ศัตรูมันก็น่าจะดีป่ะ อืมก็ดีนะแต่ว่าผมคิดว่าอืม มันจะเป็น จะเรียกว่าอะไรดี <laughs> จะเรียกว่าเป็นศัตรูที่รักหรือเปล่าก็คือ คนคนนี้เป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องของคุณ เรื่องใดของคุณเป็นเรื่องงานนะ อืม เป็นเรื่องงานคือมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องงานอืมเพราะฉะนั้น น่าลำบากใจพอสมควรเลย แล้วเป็นลักษณะที่ถ้าทะเลาะเบาะแว้งไปเนี่ยความช่วยเหลือตรงนี้หมดเลย <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวคุณเองก็ คือตัวคุณเองก็อยากจะแก้ไขปัญหาเนี้ยแต่ว่า ถ้าแก้แล้วก็อาจจะคือ เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองอาจจะพูดตรงๆกับคนคนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเออเขาเป็นใครครับเนี่ย <laughs> พูดตรงๆกับคนคนนี้ไม่ได้ <laughs> เขาคือ พูดตรงๆไม่ได้เดี๋ยวนะ พูดตรงๆไม่ได้ พูดตรงๆไม่ได้เสียใจขี้น้อยใจอ่ะน่าจะกรกฎนะขี้น้อยใจ อืม Taurus พฤษภเหรอ ถ้าเป็นพลังงานนี้ไพ่บอกว่าเป็น พฤษภ อืมแสดงว่าดื้อ แสดงว่าดื้อ อืมดื้อ หรือ กรกฎอ่ะมาเห็นป่ะ <laughs> บอกแล้วว่ามีกรกฎแน่นอน เออ กรกฎ และ โอ้ยอันนี้แปลกราศีสิงห์อาจจะ ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าอาจจะเป็นลักษณะถูกทำให้เสียหน้าอืม เพราะว่าราศีสิงห์ไม่ค่อยโมโหใครหรอกยกเว้นว่าจะไปทำให้เขารู้สึกเสียหน้า เออ อืมโอเค เป็นในเวนั้นนะ อืมผมคิดว่าเป็นเรื่องของการปกครองเป็นเรื่องของการทำงานลูกน้องอะไรเงี้ยเออ โอเค นั่นคือสิ่งที่ชาวราศีพิจิก ต้องระวังนะผมคิดว่าที่ควรจะต้องระวังมากที่สุดก็คือ คนพิจิกดีลกับกรกฎอะเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างงงงิงทั้งคู่เลยคือตัวคุณเองก็ธาตุน้ำกรกฎมันก็ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มักจะลืมเหตุและผลนะเพราะฉะนั้นต้องเอาเหตุและผลนะมาเป็นตัวแต่ว่า ไออันนึงที่ผมไม่ รู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยคือค่อนข้างแปลกใจคือพฤษภมาเกี่ยวอะไรตรงเนี้ยนะฮะอืมไม่แน่ใจนะ พฤษภส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นดื้อเพราะเขาไม่ค่อยอะไรไม่ชอบดราม่าอยู่แล้วนะฮะบอกอ่ะก็คือ บอกไปนะอย่าไปเซาซีบอกอ่ะบอกแค่ครั้งเดียวพอ ถ้าคุณดิวอยู่กับพิจิกนะฟังไว้นะถ้าคุณเองดิวกับคนเพื่อไม่ให้ทะเลาะกับพฤษภอ่ะ สิ่งที่คุณควรทำก็คือบอกเขาครั้งเดียวนะฮะแล้วอาจจะบอกว่า เออเอาเมื่อไหร่ ก็แค่นั้น อืม ไม่ต้องไปจู้จี้เขาอาจจะไปเช็คตอนที่จะใกล้ถึงเวลา deadline อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเอานะฮะอืมนั่นแหละ เพราะว่าถ้ายิ่งบอกเนี่ย มันก็จะยิ่งไม่ค่อยได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะเพราะว่าพฤษภเป็นลักษณะนั้นคือ เขามี เขามีระบบเขามีแผนของเขาอยู่อืมนะ คราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่คุณควรระวังมันจะเปลี่ยนและมันจะเปลี่ยนไปเป็นส่วนของการลงมือทำ แบบกระท่อนกระแท่น สิ่งที่คุณควรระวังคือ การทะเลาะในส่วนของเรื่องของเวลาเรื่องของงานที่มันไม่ออกงานที่มันกระท่อนกระแท่น เออ ชาวราศีพิจิกนะเป็นลักษณะที่ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ขอความช่วยเหลือใครบางอย่างแต่ว่างานไม่เดินพองานไม่เดินไป ไปเขาเรียกไปกดดันหรือว่าไป pressure เขาผลลัพธ์มันดันออกมาแบบกระท่อนกระแท่นอืมต้องหาวิธีใหม่ในการพูดนะต้องหาวิธีใหม่ในการทดลอง ผมคิดว่าคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่ คนที่คิดมาก อืมเดี๋ยวดูดีกว่าว่าเขาเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนยังไงผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คิดเยอะอ่ะ อาจจะเป็นราศีกันย์ไหมอ่ะ เป็นคนที่แบบกลัวทำอันนี้มาแล้วก็อ่าผิดนี่ว่าอ่าทำอันนี้มาอ้าวผิดนี่อะไรเงี้ยทำโกผิดเลยไม่ยอมมันมันเลย ใช้เวลานานกว่าปกติมันเป็นลักษณะที่เหมือนกลัว กลัวข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างนะฮะ อืม จริงด้วยกลัวข้อผิดพลาดกลัวคำ ครหาโอ้ใช้ศัพท์สูงนะเนี่ยกลัวคำครหา เออ คนคนนี้มีวิธีในการสื่อสารที่แปลกออกไป เออนะครับ คนคนนี้มีวิธี ในการสื่อสารได้แปลกมากๆนะฮะอืม เหยย เป็นคนที่ <laughs> จะบอกว่าอะไรครับก็ ก็คือเป็นคนที่มีวิธีการสื่อสารได้แปลกมากๆแล้วก็ เออเป็นคนที่ อยากได้อะไรก็ไม่ค่อยบอก อืม ดิวอยู่กับคนที่เหมือนไม่ไม่ค่อยบอกว่าอยากได้อะไร เออ อะไรมันเป็นปมปัญหาที่ทำให้เขา เออคุณกับเขาส่ง สื่อสารกันไม่ไม่ไม่เข้าใจอ่ะ อืม คุณกับเขาสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจอาจจะเป็นเพราะว่า มี มีบางอย่างที่ ที่เป็นกำแพงอ่ะมีบางอย่างที่เป็นกำแพงอาจจะเป็นลักษณะที่สื่อสารกันไม่เข้าใจเพราะว่าเป็นกำแพงของภาษาก็ได้ คืออาจจะเป็นคน ที่เขาไม่ได้คือต่างชาติต่างภาษาคุณอะ พูดกับเขาเลยไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ หรือเป็นลักษณะที่ เป็นภาษาเดียวกันคนชาติเดียวกันนะแต่ก็พูดแล้วก็ไม่ได้บอก ทั้งหมดไม่ได้พูดความรู้สึก หรือไม่ได้ทวนสอบว่าเฮ้ยที่พูดไปเข้าใจเปล่าว่าว่าว่าพูดว่าอะไรเข้าใจเข้าใจตรงกันไหมนะ เออไม่ได้เช็คตรงนั้น โอ้อันนี้ประหลาดลึกลับ อันนี้ประหลาดลึกลับ อีกอันนึงคือสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเขามีประเด็นซ่อนเร้นอยู่เออเขามีประเด็นซ่อนเร้น อะไรอยู่ประเด็นอะไรซ่อนเร้นอยู่ครับ เออ เขารู้สึกไม่มั่นใจคุณเลย <laughs> ไปทำอะไรเขาไว้นะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยอันนี้คือเป็นลักษณะที่ คือ แสดงว่าเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปมระหว่างคุณกับคนคนนี้มาพอสมควรเลยสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็สื่อสารกันไม่เข้าใจอย่างสม่ำเสมอแปลว่าอะไรแปลว่าในอดีตที่เคยสื่อสารมันก็ไม่เข้าใจณปัจจุบันนี้พยายามสื่อสารมันก็ไม่เข้าใจ โอเค เยี่ยม <laughs> นะฮะ อ่ะคราวนี้ สิ่งที่คุณควรต้องระวังนะฮะชาวราศีพิจิกในอนาคตอันที่หนึ่งคือเออผมยังรู้สึกว่า สิ่งที่คุณควรระวังก็คือการพูดไม่ไม่ได้พูดสิ่งที่ต้องการพูดออกออกไปอ่ะเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายต่าง อาจจะ ไม่พูดความต้องการของตัวเองออกไปทั้งหมดหรือว่า พูดไปแล้วไม่ได้รับการตอบสนองหรือพูดไปแล้วแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งฟังไม่รู้เรื่องคืออีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ว่าจะเอายังไงบางทีความผิดอาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้คือตัวคุณเองตีความผิดหรืออาจจะเป็นไอ้คนที่ส่งสารมาพูดแบบอ้อมๆไม่ได้พูดตรงๆทำให้ไม่เข้าใจนะฮะ เนี่ยจริงๆผมเห็นภาพเลยว่าเออคุณเองยังรู้สึกสับสนกับสิ่งที่ที่สถานการณ์อ่ะเออหรือสิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแล้วจริงๆแล้วภาพมันค่อนข้างชัดเจนว่าอันนี้คือดำอันนี้คือขาวคือในสถานการณ์นี้คุณเห็นชัดๆว่าอันนี้เป็นอย่างนี้และอีกอันนึงก็เป็นอย่างนี้แต่ว่า กลายเป็นว่าพอเห็นเนี่ยแล้วก็กลายเป็นว่าลังเลไม่รู้จะเลือกยังไง เออไม่รู้จะเลือกยังไงเป็นลักษณะที่ เอาไงดียึกยึกยักยักเออผมผมเห็นเลยว่าในสถานการณ์นี้มันเกิด สิ่งที่คุณควรระวังก็คือ การสื่อสารกันไม่เข้าใจ แล้วก็ยึกยึกยักยักไม่รู้จะเอายังไงอืมนะ โอเคไม่รู้จะเอายังไงแล้วจะต้องทำยังไง <laughs> ไม่ไม่รู้ยังไม่รู้จะเอายังไงแล้วจะต้องทำยังไง จริงๆจริงๆมันก็น่าจะง่ายไหม เออแต่อาจจะยากสำหรับคนคนนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะง่ายก็คือเขียนข้อตกลงร่วมกันไปเลย เขียนข้อตกลงร่วมกันในกระดาษนะแล้วก็ เขาเรียกอะไรทวนสอบความเข้าใจว่าเออไอ้ที่พูดไปเข้าใจเปล่า ที่พูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเข้าใจกันไหม เออเนี่ยผมก็ว่าไม่มีอะไรยากเลยก็คือเขียนข้อตกลงอธิบายกันให้ชัดเจน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเอาเอาสถานการณ์เอาความรู้สึกของอีกคนหนึ่งมาใส่ตัวเองอีกอีกตัวของตัวเองไปใส่อีกคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็ ลดเรื่องของความมี ทิฐิ ความมีตัวตนของตัวคุณอืมผมว่าจะช่วยเพราะว่าผมรู้สึกว่าพลังงานที่สำคัญก็คือการแข่งขันมันหมายถึงคนคนนี้คุณเอง เขาจะรู้สึกอยากแข่งขันกับคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณเองเป็นคู่แข่งไม่ได้เป็นหุ้นส่วน เออ ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูไม่ใช่เป็นมิตร นะฮะ อืม จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับพลังงานนี้ของคุณก็คือ มันเป็นเรื่องที่ คุณสองคนอ่ะ เหมือนอยู่ใกล้กันนะแต่ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้สัมผัสกัน คือเป็นลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างทำต่างฝ่ายต่างเดินคู่กันไป คือมันเป็นเส้นขนาน ไม่ว่ามันประจบกันนะมันเป็นคู่ขนานแต่มันก็คู่กันไปแล้วอาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองกับ คนที่อยู่ในสถานการณ์เนี่ยก็เห็นกันตลอดเวลานะฮะเพียงแต่ว่าแค่ไม่เข้าร่วมกันเฉยๆ <laughs> เออนะ โอเค นั่นคือพลังงานนะฮะที่ชาวราศี โอ้โอ้ลืมลืมลืมเขา เขาต้องการอะไรครับเขาต้องการอะไร เขาต้องการ เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเขาต้องการเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เขามี เขามีเอ่อเขาเรียกอะไร ความหวังคำขอร้องคำขอร้องร้องขออะไรบางอย่างอืม เขาหวังอะไรบางอย่างอยู่เขาอยากจะขอร้องอะไรคุณอยู่นะฮะอืม แต่เขาไม่มีความกล้าเลยว่ะเออคนคนนี้ไม่มีความกล้าเลย เขาไม่มีความกล้าเขาไม่มีความกล้าที่จะพูดไอ้สิ่งที่เขาอยากจะขอคุณอืมเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกครับ คุณเองจะต้องใช้ ไม่รู้แหละวิธีใดก็ตามนะฮะที่ ที่จะให้เขาเปิดปากพูดในสิ่งที่เขาต้องพูดนะ คนคนนี้นี่ พูดยากอะปากหนัก <laughs> เออผมรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าไม่มีทั้งความกล้าติดอยู่ในความกลัวนะ มีความเป็นไปได้ว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยสถานะมันต่างกันเยอะเขาคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยพูดแล้วฟังเขาไม่รู้เรื่องหรือฟังเขาไม่ได้มันอยู่กันคนละเขาจะมาสนใจอะไรเราเออสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างคิดก็คือคุณก็คิดว่าเอ้ยเขาจะมาสนใจอะไรเราเขาก็คิดว่าคุณเองไปไม่ก็เขาจะมาสนใจอะไรอะไรเงี้ยคือเป็นลักษณะที่มีช่องว่างมีแกลบนะง่ายนิดเดียวก็คือตัวตัวคุณเองอ่ะพูดคุยแล้วทำความเข้าใจแล้วปิดช่องว่างตรงนั้นมันก็จะ มันก็จะทำให้ปัญหานี้ถูกแก้ไขได้นะ อ่ะ ดูซิว่าใบสุดท้าย จะบอกว่าอย่างไรไพ่จะบอกว่า โอ้ อันนี้ อันนี้ชัดมากนะฮะ เขาบอกเลยว่ากู้รื้อฟื้นคืนความเชื่อมั่น เออ เป็นช่วง เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องฟื้นฟูความเชื่อมั่นของกันและกันของตัวคุณกับเขานะครับ อืม เป็น เป็นช่วงเวลาที่จะต้องดูแลรักษาต้องฮีล เอ่อ สภาพจิตใจของแต่ละ แต่ละฝ่ายนะ แล้วก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบ ค่อยเป็นค่อย ค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป มันอาจจะเป็นลักษณะที่ต้องเติมเต็มค่อนข้างเยอะทีเดียว แสดงว่าปัญหานี้มันถูกสะสมมานานพอสมควรนะฮะ อืม โอเค แล้วนั่นคือพลังงานของชาวราศีพิจิกกับสิ่งที่คุณเองต้องระวังในช่วงนี้นะฮะ ก็ถ้ามีต้องการปรึกษาส่วนตัวก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีเทวารักษ์
Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night.